อาจารย์คะณตอนนี้ที่มหาลัยเป็นไงบ้างคะอาจารย์
ตอนนี้สถานการณ์ก็คลี่คลายแล้วนะครับน้ำก็ลดลงระดับปกติแล้วครับก็
ครับ
ค่ะ
เหลือแต่จะต้องเข้าไป
อืม
สำรวจความเสียหาย แล้วก็ไปฟื้นฟูช่วยเหลือในบางส่วนครับผม
ค่ะณตอนที่
น้องๆทุกคนปลอดภัยดีครับ
ค่ะ ณตอนที่น้ำมาอาจารย์มันท่วมประมาณตึกกี่ชั้นนะคะ มันมาเร็วขนาดไหน
โอ้ มาเร็วมากครับเพราะว่าน้ำมาในตอนประมาณ6 ตี 5 ตี
ค่ะ
5นี่เป็นเรียกว่าเป็นเวลาที่กำลังนอนกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มาจำนวนมวลน้ำค่อนข้างจะเยอะครับ
อืม
ก็ถ้าเป็นหอพักที่เป็นชั้นเดียวติดแม่น้ำนี่ก็ท่วมหลังคาครับตามภาพข่าวที่เห็นก็เด็กก็จะไปนั่งอยู่บนหลังคาหอพักอยู่นะครับ
โอ้โห ค่ะ
อืม
คือลักษณะหอพักด้านหน้ามหาลัยนี่ก็อาจจะมีความสูงอาจจะไม่ต่างมันไม่เท่ากันเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
ก็มีความสูงของพื้นที่ต่างกันออกไปเพราะนั้นถ้าเป็นชั้นเดียวเป็นบ้านเป็นหลังชั้นเดียวแล้วก็อยู่ติดริมแม่น้ำเนี่ยก็จะค่อนข้างจะ สูงพอสมควรแต่ถ้าสมมติในระดับของถนนก็จะประมาณหน้าอกครับผม
อือหือ
ค่ะ อาจารย์คะทีนี้ในข่าวบอกว่าช่วยน้องๆออกมาได้หมดแล้วมีใครได้รับบาดเจ็บอะไรยังไงบ้างไหมคะอาจารย์
ประมาณสัก1 เมตรครับ ก็มีบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆเช่นโดนข่วนโดนถลอกบ้างนะครับประมาณ 7-8 รายก็ส่งไปที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยพะเยาเรียบร้อยครับทุกคนปลอดภัยดีครับ
ครับขออนุญาตถามอาจารย์วุฒิชัยเรามีจำนวนตัวเลขไหมฮะว่าตอนนี้นิสิตของม.พะเยาเราเนี่ยที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์เนี้ยมีจำนวนตัวเลขเท่าไหร่อย่างไรบ้างอะครับผม
คนที่ได้รับผลกระทบก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่อยู่หอพักภายนอก
อืม
นะครับที่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยก็ประมาณ300กว่าคนครับ
ครับผม
300 คนครับเพราะว่า
ตัวเลขจะประมาณ 300ครับผม
ถูกต้องครับเพราะว่าทุกหออาจจะไม่ได้มีได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับบางหอที่เขาอยู่ที่เป็นลักษณะตึกสูงๆก็อาจจะไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อืมครับ
ก็เป็นหอเตี้ยๆครับแล้วก็หอที่ติดริมแม่น้ำเป็นส่วนใหญ่ก็ประมาณ300กว่าคนครับผม
อืมครับ
อาจารย์ค่ะตอนนี้น้ำลดหรือยังคะ
น้ำลดแล้วครับน้ำลดก็เหลือประมาณเหลือแค่เศษโคลนที่อยู่ตามพื้นดินครับผม
อ๋อ
ค่ะ
ครับผมตอนนี้ทางม.พะเยาเองฮะเราต้องการความช่วยเหลืออะไรยังไงบ้างหรือว่าเห็นทราบว่าก็มีพี่น้องประชาชนพะเยาเนี่ยมารักษาที่โรงพยาบาลด้วยหรือว่ายังไงบ้างอยากให้อาจารย์วุฒิชัยช่วยอธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับผม
ครับ หลังจากที่ช่วยเหลือเอาผู้ที่ประสบภัยในช่วงวิกฤตนะครับออกมาหมดแล้วนี่ก็ตอนนี้น้ำลดแล้วก็คงจะเป็นช่วงของการเข้าไปตรวจสอบความเสียหายนะครับแล้วก็ไปฟื้นฟูโดยเฉพาะอุปกรณ์ของใช้ต่างๆนะครับ
ครับ อืม
ที่ส่วนใหญ่ก็จะปลิวหายไปกับน้ำเกือบทั้งหมดนะครับเช่นแม้แต่รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะครับบางทีก็หายไปเลยอะไรเงี้ยจมอยู่ใต้น้ำก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการที่จะไปสำรวจความเสียหายแล้วครับแล้วก็เร่งที่จะเก็บเอาอุปกรณ์พวกนี้นะครับขึ้นมาแล้วก็เพื่อจะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
มีการตรวจซ่อมตรวจเช็คนะครับตอนนี้ก็ได้ประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นเครือข่ ของวิทยาลัยเทคนิคที่มีช่างยนต์นะครับเขาก็จะมาช่วยในเรื่องของการดูแลมอเตอร์ไซค์ให้
ค่ะ
ครับ
นะครับและส่วนสุขภาพของนิสิตและก็ประชาชนทั่วไปก็ทุกคนก็ยังโอเคอยู่ครับ
ครับ
ก็ไปใช้บริการที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยพะเยาตามปกติครับ
อืมครับ
โอ้อย่าเรียกว่าอะไรเลยนะคะคือตี 5เนี่ยมาโดยไม่ทันตั้งตัวข้าวของนี่ไม่ต้องเก็บเลยอาจารย์คิดว่าทำไมถึงไม่มีการแจ้งเตือนคะอาจารย์
ใช่ อย่างที่เรียนนะครับว่าปกติพื้นที่แถวนั้นเนี่ยเราไม่เคยเจอน้ำหลากมากขนาดนี้มาก่อนอย่างมากก็ท่วมประมาณผิวดิน
อ๋อ
ค่ะ
ครับผม
ผิวพื้นนะครับ
อืม
ปีนี้เป็นปีแรกที่มาเร็วแล้วก็เป็นอยู่ในช่วงที่ทุกคนกำลังหลับสนิทเลยประมาณตีสี่ตีห้านะครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีใครรู้เลยครับว่าน้ำมาในช่วงนั้นพอดี
อาครับผม อืม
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 นะครับก็เลยทำให้แบบ ขนของกันยากสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ทุกคนก็ ต้องเอาตัวรอดก่อนนะครับก็คิดว่าก็โอเคครับถ้าเราไม่มีการสูญเสียชีวิตอะไรก็ถือว่าโอเค
อืม
ส่วนเรื่องของข้าวของก็คงเดี๋ยวต้องไปเยียวยากันต่อไปครับ
ค่ะ
อาจารย์ด้วยความเคารพเพราะว่าผมก็เข้าใจในมุมของอาจารย์นะแต่ว่าถ้าถามชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่แถวม.พะเยาหรือว่าจุดที่เขาได้ผลกระทบบอกมันไม่มีระบบการเตือนภัยเลยอ่ะมันไม่มีการแจ้งเตือนเลยอ่ะมันเป็นอย่างนั้นไหมอาจารย์ในสิ่งที่ชาวบ้านเขาสะท้อนมาในพื้นที่พะเยาอ่ะอาจารย์
ก็คงยังไม่มีใครไปมอนิเตอร์เรื่องนี้นะครับ
อืม
คืออย่างที่เรียนเมื่อกี้ว่ามันยังไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้
อ๋
ค่ะ
ในรุนแรงแบบนี้นะครับ
อ ครับ
แล้วก็ในเรื่องของการแจ้งข่าวหลังจากที่น้ำมาเนี่ยคิดว่ามันเป็นช่วงเช้ามืดที่คนยังไม่ตื่นกันเลย
ครับ
นะครับ
อืม
ก็ทุกคนตื่นมาก็เจอสภาพพร้อมกันเลยอะไรเงี้ยนะครับ
แสดง อ๋อ
ค่ะ
คือหลายคนถามไงอาจารย์บอกว่าเอ๊ะทำไมไม่มีการแจ้งเตือนอะไรเช่นบอกก่อนล่วงหน้าเป็น 2-3 ชั่วโมงอ่ะก่อนจะนอน 4-5 ทุ่มหรือรู้ล่วงหน้าไหมว่ามันจะเกิดเหตุแบบนี้ชาวบ้านเขาจะได้ขนของได้ทันอะไรอย่างเงี้ยฮะอาจารย์
ไม่มีใครรู้เลยไม่มีใครรู้ตรงนั้นเลยครับ
อ๋อ
อืม
ครับผม
ครับ
ไม่คาดคิดเพราะมันไม่เคยเกิดขึ้นเหรอคะอาจารย์
ไม่คาดคิดเลยครับ
อืม
ใช่ครับใช่ครับปกติไม่เคยมีน้ำหลากนี่เป็นครั้งแรกเลยครับ
นี่คือครั้งแรกเหรอคะ
อื
เป็นครั้งแรกเลย
ค่ะ
มครับผม
ค่ะ อาจารย์ค่ะทีนี้การเยียวยาค่ะอยากให้ มีการเยียวยายังไงบ้างในส่วนของภาครัฐอาจารย์
ในส่วนของหน่วยงานของรัฐที่เขาเกี่ยวข้องก็คงจะเข้ามา
ครับ
ช่วยเหลือเรื่องของหลังจากที่น้ำท่วมนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็เรื่องของน่าจะสุขภาพอันดับแรกเลยเนาะนะครับเรื่องของการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับแล้วก็
อืม
บ้านเรือนเพราะ
อืม
ค่ะ
นอกจากนิสิตนักศึกษาของเราแล้วก็ประชาชนพี่น้องชาวตำบลแม่กาก็ได้รับความเดือดร้อนเหมือนกันนะครับเรื่องของบ้านเรือนนะครับก็คงจะต้องมาช่วยกันในเรื่องของกวาดล้างในเรื่อง
ค่ะ
ครับ
ของน้ำหรือว่าโคลนต่างๆที่เข้าไปสะสมในบ้านนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคงจะมีจิตอาสาของมหาวิทยาลัยพะเยาด้วยนะครับในการลงไปช่วยล้างบ้านต่างๆบ้านเรือนนะครับส่วน
ค่ะ
อืม
ความเสียหายเนี่ยกำลังตรวจสอบอยู่ครับเช่นในเรื่องของโครงสร้างต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คงจะต้องเข้าไปเช็คอีกทีหนึ่งครับก็อาจจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยดูแลในเรื่องการซ่อม
ค่ะ
ครับผม
อืม
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง